วันนี้เราก็จะมาดูปลาออสการ์กันนะครับ ในตู้นี้ก็จะมีออสการ์สีทองนะครับ เผือกทองแล้วก็ลายเสือ แล้วก็เป็นออสการ์สั้นลายเสือนะครับ ทั้งหมดในตู้นี้ก็จะมีประมาณ 16-17 ตัวเนาะ อัดแน่นเลย <laughs> ปลานี่ก็ไซส์อายุต่างกันนะครับ เพราะเอามาไม่พร้อมกันเนาะ แต่ก็อยู่รวมกันได้ เขามีตัวคุมของเขาอยู่ แต่ละตัวก็2เดือนบ้าง 3 เดือน 4 เดือน ใครที่ชอบซื้อปลาสายพันธุ์นี้มาเลี้ยง หรือชอบเลี้ยงปลารักในการเลี้ยงปลาสายพันธุ์นี้นะครับ ก็หาซื้อได้ที่จตุจักร แล้วก็อาจจะมีร้านขายปลาสวยงามทั่วไปนะครับ แถวบ้านใกล้บ้านถ้ามีร้านขายปลาก็จะมีปลาพวกนี้ขายอยู่ในราคาไม่แพงมากครับ ไซส์ตัวนิ้วครึ่งถึง2นิ้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาทเนาะ แล้วแต่สีแล้วแต่ไซส์แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบก็เนี่ยไปหาซื้อมาเลี้ยงกันได้เนาะ โอเค วันนี้เปลี่ยนน้ำใหม่ น้ำใสเลย ใสมากน้ำใสวันนี้ โอเคครับ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ